ถ้าอ่านถ้าถ้าอ่านแล้วค่อยพิจารณาตามจะเข้าใจง่าย แล้วมันก็ไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องปรุงแต่งคำพูดประดิษฐ์ประดอยคำมาก มันเข้าใจง่ายครับหลวงพ่อครับ
จริตอ่ะ มันโยนย้อนอย่างนั้นเรามีน้ำอยู่แก้วหนึ่งเนี่ยถ้ามันเป็นน้ำแดงเนี่ย แล้วเรามีน้ำใสอยู่หน่อยเดียวอ่ะที่อุตส่าห์หามาหยดไปน้ำแดงน้ำแดงจะใสไหมลูก ไม่ใสมันก็ยังแดงอยู่นั่นแหละถูกต้องไหม อันนี้มันการเมื่อจริตมันเป็นอย่างนี้ ต่อให้เราประพฤติดีประพฤติชอบเช่นไรมันก็เป็นการกระทำขึ้นมาตามตัวบทกฎเกณฑ์ที่เราเป็น และตัวนี้มัน อยู่ในกฎเกณฑ์ที่ที่เราเป็นเขาเรียกว่าปรารภ ตนเองแล้วก็ปรารภโลกอย่างนี้มันโอเคอยู่ก็เหมือนเราเข้าอนุบาลเราก็ต้องศึกษาก่อน ใช่ไหมฮะทำไมเด็กๆจะต้อง ผมเกรียนแหละผู้หญิงเด็กผู้หญิงต้องตัดเกรียนหูอย่างเงี้ย ซึ่งมันเกี่ยวอะไรการเรียนเกี่ยวอะไรกับ ทำให้มันฉลาดขึ้นเหรอ มันไม่ได้ทำให้ฉลาดขึ้น แต่มันทำให้ทุกคนเนี่ย ยอมรับกฎเกณฑ์ได้ เพื่อวันหนึ่งวันข้างหน้าคุณต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของสังคม ถ้าเราเป็นผู้ที่แหกกฎเกณฑ์ตั้งแต่น้อยเราจะไม่ยอมรับกฎเกณฑ์อะไรได้เลย และที่นี่เราเอ่อเมืองไทยเรามันมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นของมันอย่างนี้ เราก็ว่าไปตามของมันเป็นอย่างนี้ดีกว่าดีกว่า ถ้าเรารู้ว่าการแซะการแทะเสาปูนเนี่ยมันโง่เนี่ยลูกจะแทะไหม ไม่แทะทำไมไม่แทะ เพราะมันโง่ใช่ไหมเรารู้แล้วมันโง่แต่คนฉลาดเขาจะแทะ เขาแทะด้วยความรู้ว่ามันโง่ กับคนอื่นเขาแทะด้วยความไม่รู้มันโง่มันต่างกัน ถ้าเรารู้ว่าการแทะเสาปูนมันโง่เราไม่แทะหรอกเพราะเรารู้มันโง่อย่างนี้เราต้องไปอยู่รูคนเดียวนะ เราอยู่เพื่อนฝูงไม่ได้เพราะเพื่อนฝูงเขาแทะเสาปูน แต่เราแทะด้วยความรู้ว่ามันโง่ กับคนอื่น แทะด้วยความไม่รู้ว่ามันโง่ต่างกันไหม อยู่ง่ายกว่าว่าไหมฮะนั่นคือการที่เราอยู่ง่ายตรงนี้เขาเรียกเป็นมัชฌิมาลูก มัชฌิมาปฏิทาหมายความว่าเป็นหนทางที่เราเลือกแล้วทั้งซ้ายและขวาเนี่ยตรงไหนที่มันพอดีสำหรับเราตามเหตุปัจจัย มันไม่ใช่มัชฌิมาจากคนนั้นบอกคนนี้บอกมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่ามัชฌิมาปฏิทาก็คือ ความ ความมีปัญญาที่มันเห็นตามเหตุปัจจัยแล้วมันสมควรต่อเรายังไงด้วยการพินิจพิจารณาดีแล้ว การพินิจพิจารณาของเราอาจจะไม่ตรงกับคนอื่นก็ได้ถูกต้องไหมฮะไม่เป็นไรหรอกเขาบอกว่าเราไม่ดีแต่เราพิจารณาเราดีแล้วกำลังเราได้แค่นี้เราก็ทำตามอย่างนี้แต่ที่ดีแล้วต้องมีเหตุมีผลให้คนอื่น เข้าใจด้วยเมื่อเขาไถ่ถามมางั้นเมื่อเราอธิบายเขาเข้าใจถ้าเขาย้อนมาอย่างเราไปไม่ได้ก็แสดงว่ามัชฌิมาของเรามัน มันยังคับแคบ ถูกต้องไหม ถ้าหากว่า ผมเขียนเป็นเลขหกท่านก็ดูเป็นเลขอะไรเลขเก้าถูกต้องไหมถ้าตรงนี้เขียนเป็นเลขหกเนี่ย ฝั่งนั้นดูเป็นเลขอะไร
เลขเก้า
ถูกต้องไหมเลขเก้า เอาผมก็เลขหกถูกต้องอ่ะ ถ้างั้นหกกับเก้า ความเห็นที่ถูกต้องก็คือหนทางแห่งไปสู่ความหายนะนะ เพราะว่าต่าง
เป็นต่าง
ยึดถือความถูกต้องของตัวเองเป็นหลักเพราะงั้นความถูกต้องเนี่ยมันก็ทำให้คนทะเลาะกัน แต่เรากำลังพูดถึงความถูกต้อง และเราไปยึดกับความถูกต้องแต่จริงความถูกต้องอ่ะทำให้เราทะเลาะกันนะ พุทธเนี่ยเขาไม่เอาพุทธศาสนาเขาไม่ได้เอาเอาความถูกต้องนะครับ พุทธศาสนาเขาเอาความจริงอะไรคือความจริงความจริงก็คือต้องพิจารณาว่าทำไมเขาเห็น ลูกเห็นเป็นเลขเก้าก็ในเมื่อเราตรงนี้เราเขียนหก ถูกต้องไหมก็ต้องน้อมตัวเองเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งด้วย การน้อมตัวเองเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งด้วย มันก็จะเห็นชัดถึงว่านั่นไง เขาดูเลขเก้าจริงๆด้วย
ครับ
มีแต่เราเนี่ยแหละบ้าไปเลขหกอยู่
เรายังยึดอยู่ว่าเป็นเลขหก
เรายึดกับหกอยู่พอเราไปอีกฟากหนึ่งก็ต้องน้อมตัวเองถึงจะไปอยู่อีกฟากหนึ่งได้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าต่างคนต่างดึงดันว่าของฉันเก้าถูกอ่ะฉันก็หกถูกอ่ะนี่ฉันมีพวกเยอะแยะเลย พอถามพวกเราอะไรหกใช่ไหมหกเอ๊พวกเรา
เก้า
เก้าใช่ไหมเอ๊
เก้าครับ
ลบกันตายเลย ลบกันด้วยความถูกต้องเพราะฉะนั้นความถูกต้องเนี่ยใช้ไม่ได้ ความถูกต้องอ่ะมันใช้ได้แค่การใดการหนึ่ง
ความจริง ความจริงเท่านั้น
ครับความจริงเนี่ยถึงจะอยู่ได้ความจริงอ่ะทำยังไงเกิดความจริงความจริงก็คือการน้อมตัวเองไปสู่อีกฝั่ง ถ้าเราน้อมตัวเองเข้าไปสู่อีกฝั่งหนึ่งนะ เราจะมองเห็นเฮ้ยเลขเก้าจริงว่ะ ถ้าเราบอกเฮ้ยท่านไปดูฝั่งผมสิเขาอาจจะไม่ดูก็ได้เพราะเขาถือว่าเขาถูกต้องเลขเก้าอันนี้ก็เข้าใจว่าเขาเป็นของเขาอย่างนี้ เขาไม่ได้ดังใจเรานั่นเรื่องของเขาแต่เรามีที่ยืนทั้งสองฝั่งอย่างนี้ง่ายกว่าใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้ง่ายกว่า และทุกอย่างบนโลกนี้เป็นเช่นนี้หมดเพราะงั้นการที่เราเนี่ย จะมีปัญญาขึ้นมาได้เนี่ย อาศัยสตินะ สติจะมีได้อาศัยการพิจารณานะ การพิจารณาอาศัยมีได้อาศัยโดยการ ได้รับฟังธรรมที่มีความเชื่อก็เรียกศรัทธาต้องมีศรัทธา ศรัทธาก็คือได้ฟังแล้วมันเชื่อนะครับมันยังแยกอีกนะศรัทธามากก็งมงายอีกนะ เออ พิจารณามากไปมันก็สงสัยอีกฮะเห็นไหมมันก็ไม่มีกำลังอีกอันนี้ก็ต้องแยกไปก็เรียกว่าพละห้าพวกเราเคยได้เรียนไหมถ้าเรียนพวกอภิธรรม เพราะงั้นแล้วการมีศรัทธาได้ก็ต้องเข้าหาสัตบุรุษ การเข้าหาสัตบุรุษได้ก็ต้องอาศัยการนอบน้อม ถ้าเราไม่นอบน้อมเราก็จะไม่ได้ฟังธรรมจากสัตบุรุษเมื่อไม่รับฟังธรรมจากสัตบุรุษเราก็จะไม่มีศรัทธา เมื่อไม่มีศรัทธาเราก็จะไม่มีการโยนิโส เมื่อไม่มีโยนิโสเราก็จะไม่มีสติสัมปชัญญะ เมื่อไม่มีสติสัมปชัญญะเราก็จะไม่สำรวมกายวาจาใจ เมื่อไม่สำรวมกายวาจาใจเราก็จะเป็นผู้ทุศีล ต่อให้เราจะปฏิบัติธรรมประพฤติธรรมยังไงก็ทุศีล เพราะคำทุศีลมันไม่ใช่แค่ผิดเป็นข้อๆมันต้องอธิบายอีกเยอะ เมื่อทุศีลเมื่อตกเป็นทาสของอาการแห่งจิตที่เขาเรียกว่านิวรณ์นิวรณ์ห้าคือเราเอาตัวเข้าไปเป็นหรือว่าตามโลกเขาว่า นะครับ เมื่อเราเป็นทาสของนิวรณ์ห้าเราก็เป็นทาสของอวิชชาอวิชชานี่ต้องอธิบายกันเยอะอวิชชาเนี่ยอาศัยนิวรณ์ห้าเป็นอาหารนะ นิวรณ์นี่อาศัยการทุศีลเป็นอาหารนะ การทุศีลอาศัยการไม่สำรวมเป็นอาหารนะ การไม่สำรวมอาศัยการ ไม่มีสติเป็นอาหารนะ การไม่มีสติอาศัยการ ไม่โยนิโสเป็นอาหารนะ การไม่โยนิโสอาศัยการ ไม่มีความศรัทธาเป็นอาหารนะ การไม่มีศรัทธาอาศัยการไม่รับฟังธรรมจากสัตบุรุษเป็นอาหาร การไม่รับฟังธรรมเพราะว่าเอาตัวเองเป็นอาหาร เอาแต่ใจตนเองเป็นอาหาร ที่เอาตัวเองเป็นอาหารก็เพราะว่า อาศัยอวิชชาเป็นอาหาร และอวิชชาอาศัยนิวรณ์ห้าเป็นอาหาร เห็นไหมมันวงล้อรอบเลย นี่เขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท
ครับ
ทุกอย่างมันอาศัยอย่างนี้หมด มันจะมีวงล้อของมัน วงล้อมีได้ก็อาศัยจากสิ่งหนึ่งมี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 คล้องจองไปอย่างนี้แหละ นี่แหละครับ พอมันครบรอบของมัน มันก็เป็นวัฏฏะของมัน มันก็ดำเนินไปด้วยภพทั้งสาม ก็ต้องไปอธิบายเรื่องภพอีกอะไรคือภพ งั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องภพเราก็สามารถตัดภพได้ เด็กๆอยากไม่รู้หรอก แต่ว่าถ้าได้รู้มันจะยิ่งใหญ่มาก ลูกรู้จักไหมนี่คืออะไร ไม้ไผ่ นี่เป็นไม้เท้าใช่ไหม ลูกเห็นหน่อไม้เท้าไหม เห็นนะ ลูกเห็นต้นไผ่ไหม จริงเหรอ หน่อมันก่อนมาเป็นนี่มันต้องมีหน่อขึ้นมาก่อนใช่ไหม เราไม่เห็นแล้ว แล้วเราไม่ใส่ใจ นี่คือความจริง ใช่ไหม เราใส่ใจแต่มันเป็นไม้เท้าสิลูก ไม่ต้องไปใส่ใจหน่อมันหรอก เพราะมันเป็นอดีตไปแล้ว และไม่ต้องใส่ใจต้นไม้ไผ่หรอก เพราะมันเป็นอนาคตของมัน ซึ่งยังไม่เกิด ถ้าเราอยู่กับความเป็นจริงก็คืออยู่กับ ไม้เท้า ฮะ ลูกจับแมวยกขึ้นมาที่ลูก จับแมวยกขึ้นมา อ๋อ ยกขึ้นมายก จับมาดูดิ ยกขึ้นมายก ยกขึ้นมาดู อ่า ยกงั้นก็ได้ อ่า ท่านยกงั้น รู้ว่าเนี่ยแมวตัวเนี้ย กับโต๊ะเนี่ยอะไรหนักกว่ากัน
โต๊ะครับ
ทำไมโต๊ะหนักกว่า
ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
อ๋อ เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่ามันใหญ่กว่า หนาแน่นกว่า แต่ความเป็นจริงนั่นคือแมวนั้นหนักกว่า สำหรับท่าน เพราะท่าน
หลวงพี่กำลังอุ้มแมว
อุ้มอยู่อยู่
หลวงพี่ไม่ได้อุ้มโต๊ะ
รู้น้ำหนักอยู่
ครับ
แต่นี้มันเป็นแค่อดีต อดีตความทรงจำที่มันอากาศ มันไม่มีน้ำหนัก ใช่ไหมฮะ หรืออนาคตมันไม่มีน้ำหนัก เพราะงั้นทุกคนเนี่ยควรจะอยู่กับความเป็นจริง ถ้าเราอยู่กับความเป็นจริง ก็ไม่ทุกข์อะไร ความเป็นจริงก็คือ ต้นไม้ทำให้เราทุกข์ไหม ไม่มี อากาศทำให้เราทุกข์ไม่มี สัตว์ก็ไม่มี ผู้คนก็ไม่มี ถ้าเราอยู่ความเป็นจริง มีแต่เราเนี่ยไหลไปกับอดีต ที่เราไม่ชอบใจบ้าง อดีตชอบใจก็มี ทำไมไม่เอามาเอิบเอิบรอบเรา เราเอาอดีตที่ไม่ชอบใจมาเป็นฟืนเป็นไฟเผาใจเรา อย่างนี้ทำให้เกิดทุกข์ อนาคตยังมาไม่ถึง เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ใช่เอาอนาคตที่เราไม่พอใจไม่สบายใจมาเป็นฟืนไฟเผาใจเราอย่างเงี้ยไม่มีความสุขตอนนี้เรากินข้าวกินข้าวตอนนี้เราดูหนังดูหนังตอนนี้เราคุยกันคุยกัน ตอนนี้เราสวดมนต์เราสวดมนต์อยู่อย่างเงี้ยนี่คือคนที่อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันมันไม่มีหรอกปัจจุบันคือ คนที่มีปัญญารู้ว่าอดีตจบไปแล้ว ไม่ควรขุดรื้อฟื้นมาเป็นฟืนเป็นไฟ ถ้าจะเอามาเป็นฟืนเป็นไฟเอามาเป็นแปลนหรือเอามาเป็นแบบอย่างก็เอาสิ่งดีๆไม่ควรตกไปในกระแสมันเพราะมันเป็นแค่ อนาคตยังมาไม่ถึง ปล่อยไว้ก่อน ไม่ควรเอามาเป็นฟืนเป็นไฟจะต้องจ่ายค่าเทอมลูกจะต้องค่านั้นค่านี้เป็นคนมีค่าขึ้นมาทันทีเลยตอนนั้นไม่ต้องปล่อยมันไปก่อน นะครับอยู่กับความเป็นจริงตรงนี้แล้วค่อยๆแก้ไขมันไปอย่างนี้เป็นคนที่อยู่กับความเป็นจริงคนที่อยู่กับความเป็นจริงก็จะไม่มีความทุกข์อะไรมากมายเขาเรียกทุกข์ตามกายที่มันผัสสะ แต่มันไม่ทุกข์ใจ ถ้าเราประคองเช่นนี้ได้ จนกระทั่งกายแตก นี่เขาเรียกว่าพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคล แค่นี้ เด็กๆอยากเป็นพระโสดาบันไหมลูก อยากเป็นพระโสดาบันนะลูกๆต้องจำนี่ไว้นะเดี๋ยวหลวงพ่อจะบอกให้ พระโสดาบันเนี่ยมันไม่ใช่ไป ไปนั่งได้ฌานนั้นฌานนี้ลูกไม่ใช่ พุทธศาสนาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นศาสนาแห่งการแปลงกาย ไม่งั้นหลวงพ่อก็แปลงกายเป็นซุปเปอร์ไซย่าไปแล้ว ใช่ไหม เราไม่เป็นการแปลงกายงั้นเด็กๆน้อยๆเนี่ยนางวิสาขาเจ็ดขวบลูกอายุกี่ขวบลูก เก้าแล้วแก่กว่านางวิสาขาอีก ทำไมนางวิสาขาได้ชื่อว่าพระโสดาบัน รู้ไหม เราเก่งกว่าผู้หญิงไง เราอะ เพราะงั้นเราต้องเป็นบ้างมันการเป็นพระโสดาบันเนี่ยง่ายมาก แต่ไม่ใช่ฉันเป็นนะไม่ใช่เราเป็นแต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นพระโสดาบันเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าพระโสดาบันนั้นเขามีอารมณ์อย่างไร เนี่ยเรานับถือศีลห้าหนูนับลูกนับถือศีลอะไรศีลแปด ศีลสิบเลย อย่างเงี้ยบริสุทธิ์ศีลห้าใช่ไหม ใช่ไหม ศีลห้าบริสุทธิ์ไม่เท่าศีลสิบนี่ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ อย่างนี้พระท่านก็เป็นพระเลยใช่ไหม หรือเป็นเณร เป็นพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อใช่ไหมอย่างนี้บริสุทธิ์กับบริสุทธิ์กว่าลูกดิ อย่างนี้พระสู้ไม่ได้หรอกภิกษุณีสามร้อยสิบเอ็ดข้อมาดิเห็นไหมเขาบริสุทธิ์กว่าพระสิอย่างเงี้ยเพราะงั้นข้อศีลไม่ใช่ข้อบริสุทธิ์ ไม่เกี่ยวว่าใครจะถือศีลกี่ข้อ สมัยก่อนพวกปริพาชกเอามือลงได้เลยปริพาชกเดรัจฉีนั่งตามสบาย
กล้วยบงเจ้าค่ะ
ตามสบาย พวกปริพาชกพวกเดรัจฉีเขาก็ มีศีลมากแล้วศีลไปข่มของฉัน สองพันข้อนะของคุณเท่าไหร่อ๋อของผมสามพันโอ้งั้นไปหามาอีกผมสี่พันนะครับมากกว่าเพราะฉะนั้นเขาจะข่มกันด้วยข้อศีล พระองค์ท่านทรงตรัสว่า ไอ้ข้อศีลมันไม่มีความบริสุทธิ์หรอกท่าน พราหมณ์ก็บอกว่าแล้วพุทธศาสนาถือศีลอะไรล่ะ อะไรคือศีลของศาสนาที่ทำให้ท่านบริสุทธิ์ สามารถไปเจอพระพุทธเจ้าได้ไปเจอพระผู้เป็นเจ้าได้นะครับ พระองค์บอกว่า ท่านก็ยกขึ้นมาว่าว่าแต่ละศาสนาเขาก็ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ขโมย ไม่ลักทรัพย์ ไม่เป็นชู้ ไม่ดื่มสุรา ไม่นอนที่สูง ไม่มีเครื่องประทินผิว ไม่ดูการละเล่น ไม่ทายสบ้า ไม่เล่นสบ้าสกา ไม่เล่นอะไรทั้งไม่ไม่ทายเมฆทายจอมปลวกหรือทายดวงไม่มี ศาสนาอื่นก็ก็ไม่มี พุทธเราก็ก็ไม่ได้ถือเรื่องอย่างนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย พราหมณ์ก็มาถามว่าทำไมอ่ะทำไมเอ่อนักบวชถ้าไม่มีศีลอย่างนี้แล้วจะอยู่ยังไงถึงจะบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าท่านตอบว่า เณร ถ้าเขามาทำร้ายเณร มาโกหกเณร มาขโมยของของเณร มาเป็นชู้กับคนของเณร เณรชอบไหม ชอบไหมลูก
ไม่
ไม่ชอบ ตอบเลย นางวิสาขาก็ตอบเงี้ย ไม่ชอบพะยะค่ะ อ่า ถ้าเขาทำอะไรเราไม่ชอบ แล้วเราทำกับคนอื่นคนอื่นชอบไหม
ไม่
คนอื่นก็ไม่ชอบ ถ้าเขาทำกับเราเราไม่ชอบ แต่เราทำกับคนอื่นอย่างนี้คนดีหรือเลว
คนเลว
คนเลวตายแล้วไปไหนลูก
นรก
นรก พระพุทธองค์เจ้าสาธุการเลย นี่คือปัญญาทัศนะลูก มันเป็นปัญญา ถ้าเขาทำกับเราเราไม่ชอบ เราเพิ่งมีสติว่าคนอื่นก็ไม่ชอบเหมือนกัน เราก็ไม่ทำ อย่างนี้คนดีหรือคนเลว
คนดี
คนดีตายแล้วไปไหนลูก
สวรรค์
นี่ไงแค่นี้เอง นี่คือถ้าเรารักษาอารมณ์แค่นี้ นี่คืออารมณ์พระโสดาบัน อารมณ์พระโสดาบันสัตตคตุงเคยได้ยินไหมส่วนนี้ภาษาบาลีจริงๆบาลีมันฟังยากไม่ต้องไปสนใจแม่งหรอก เป็นอารมณ์พระโสดาบันที่เขาเรียกว่าเป็นชาวบ้านชั้นดีเป็นชาวบ้านมีศีล ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ก็คือความละอายชั่วกลัวบาปนั่นเอง เพราะงั้นเมื่อก่อนเราเห็นจับของใครอยากได้ นี่เขาเรียกว่าไม่สำรวมกาย ถูกต้องไหม ไม่สำรวมกายอ่ะ คนไม่สำรวมกายเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีศีล คนมีศีลอาศัยสติเดิน เดี๋ยวกลับไปเนี่ยทำความรู้ตัว เดี๋ยววันหลังไปสอนความรู้ตัว ทำท่าจะจับ อุ้ยไม่ได้ มันสำรวมกาย ถ้าเขาจับของเรา เราชอบไหม ไม่ชอบ ถ้าเราจับของเขา เขาชอบไหม เขาก็ไม่ชอบ งั้นเราไม่จับดีกว่า ถ้าจะจับก็ต้องถามแล้วว่า มีเจ้าของไหมนะ อนุญาตไหม ถ้าจะขออนุญาตจับได้เลย ไม่ผิดศีล นี่เขาเรียกเป็นผู้มีศีล เห็นไหม ไม่ผิด ไม่ผิดกฎ ไม่ลงนรกด้วย เขาเรียกสำรวมกาย สำรวมวาจา วาจาคืออะไร วาจาก็หมายความว่าการสื่อออกมา สื่อออกมาทางคำพูดก็เรียกวาจา สื่อออกมาการจับไม้ถือแขนก็วาจา การยิ้มแย้มก็เป็นวาจา การไหว้ก็เป็นวาจา เห็นไหมลูกไปไหนเนี่ย มาหานี่ใช่ไหม ไม่ได้เรียกด้วยปากนี่เห็นแค่กวักมือก็มาแล้วนี่เขาเรียกว่าวาจาเข้าใจไหมฮะ เข้าใจใช่ไหมวาจาก็คือการแสดงออกตามที่เราต้องการ เข้าใจไหมฮะ
เข้าใจครับ
นั่นคือวาจามันการแสดงออกทางวาจาคือสื่อออกมาเนี่ย ด้วยการสำรวมคือกายวาจาใจ นะฮะถ้าเราสื่อออกมาไม่ดี เอ่อคนอื่นก็ไม่ชอบเขาสื่อมาไม่ดีเราก็ไม่ชอบเพราะงั้นเราก็ต้อง ควรสื่อไปให้มันดีๆและสำรวมใจ การสำรวมใจนั้นสำรวมยากมากเพราะว่าใจนี่มันมีตัณหาผุดขึ้นมาไม่รู้จบมันอาศัยผัสสะทางตาหูลิ้นจมูกกายเงี้ยแล้วมันมาลงเป็นอารมณ์ที่ใจ ไอ้นั้นช่างมัน แต่เราไม่แสดงออกมา และเราไม่กระทำออกมาเห็นไหม เหตุก็คือภพสามตัวมันไม่ครบองค์ประกอบเมื่อไม่ครบองค์ประกอบเราก็จะไม่มีวิบากนี่เป็นผู้ที่ตัดภพอันนี้พูดฟังง่ายๆซึ่งมันต้องมีรายละเอียดอีกเยอะ เด็กๆเขาไม่ค่อยรู้หรอกเด็กมันชอบเรื่องแปลงกายมากกว่า